สวัสดีครับ สบายดีป้าลุง ปันกันบ่ สบายดีก่อนลูก ละ ก้มหัวลงนำ เป่าแน่ มันก็ฮ้อนเบิดสองหั้นแหล้ว กินข้าวนี่ กินข้าว พี่น้อง คอมเมนต์มาบอกให้เด้อ ขอความคิดเห็นแหน่พี่น้องจ้า ลิ้นน้องมังกรนะพี่น้อง เดลิ้นให้ป้าลุงเบิ่งดูน่ะ ลิ้นก้านพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบ่ เซาแล้วกะเป็น เซาแล้วกะเป็น จักเฮาสิเอายาหยังใส่เนาะ คอมเมนต์มาบอกอีหล่านี่เด้อป้าลุง สบายดีป้าลุงงามๆ ก้มหัวลง โดย หนังมันคือบ่แซ่บแท้ล่ะ เนาะ กินข้าวจี่พี่น้อง ตีนบ่ใส่เกิบ อย่ามาใกล้หล่านะกว่า แม่จะเห็น อย่าเข้ามาใกล้หลาย ยับออกอีก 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 มันฮู้เรื่องเบิดพี่น้อง เบิ่ง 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 เอา มึงเช็ด เบิ่งกีตาร์นี่ ขี้เกียจเนี่ย อมหนัง นี่แหละชีวิต กินโลด กินโลด มันบ่แซ่บ แม่บ่กิน มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บ พ่อเพิ่นว่าเห็ดมาพี่น้อง ได้พอเอาะน้อยนี่แหละ เบิ่ง พาป้าลุงไปเบิ่งก่อน <laughs> สิไปล้าง พ่อเพิ่นยังไปเอางัวควายออกเนาะ พ่อมาพุ้นแหละ จั่งสิล้าง นี่ ตีนยาวๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกโพนฮำ ไปไสลูก ไปนั่งอยู่ อยากเบิ่งบ่ วางลง ดีใจบ่ หึ ดีใจ ใสพ่ออยู่ไสซะ พ่ออยู่ไส เบ้อ
ห
มากกล้วย เอามา มา แม่สิล้างนี่ สิมา มา มา ขอบใจเด้อ ใจจ้า ใจจ้า เบิ่ง เบิ่ง เอาน้ำก่อน อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด มันสิเปื้อน มันสิเปื้อน ต้มน้ำก่อน อันนี้ก็จะเป็นซี้นหลอด มันสิได้ล้างไงพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ มาเบิ่ง แม่สิเอาอันนี้ก่อน แม่เอาซับก่อน แม่เอาซับก่อนลูก หำอยากเบิ่งบ่ หำอยากเบิ่งบ่ มันสิล้างเห็ด มันสิได้ล้างมัน น้องหำสิเป็นคนล้างบ่ หึ บ่ ล้างบ่ เดี๋ยวสิล้างก่อนพี่น้อง พอแล้วแหละ น้ำก็ได้ สิล้างเห็ด บ่ได้ล้างดอกพี่น้องเอ้ย คันเฮาก็ย่างเข้าไปในขี้ไผนี่มันจะให้อุ้มโลด จะเป็นหยัง หามากินข้าวแล้ว โรงเรียนมาโรงเรียนแล้ว ยืนเบิ่งค่ะ หึ ขี่ไวบ่ เอาหยัง อันละ 1,000 กีบ ได้ยังอัน
2,000.
สองอัน ขึ้นมาลูก คนละอัน มานั่งถ่าลูกเนาะ นั่งถ่าอยู่นอกพี้ลูก ออกมา นั่งลง อึ๊บ ເດີ້ ກິນເຂົ້າພີ້ເດີ້ ກິນເຂົ້າເດີ້. ບໍ່ກິນບໍ່? ຮະ? ເປັນຫຍັງອະ? ແຊບໄໝ? ໂອ້ ແລ້ວກໍມາສອງຄົນພີ່ນ້ອງ ນັກຮຽນ. ຝົນຕົກມື້ເຊົ້າ ຫວ່າງພໍ່ເພິ່ນໄປຫາເຫັດ ຫວ່າງຕີ 5 ນະ ຝົນຕົກ. ໂຮງຮຽນໄກ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິຂີ່ລົດຈັກໄຟຟ້າ ຂີ່ລົດໄຟຟ້າແລ້ວຂີ່ລົດຈັກ. ຢ່າເຮັດແມ່ລູກ ຢ່າເຮັດແມ່ ມັນບໍ່ງາມນະ. ໂດຍ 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 ຢ່າເຮັດແມ່ເດີ້ ມັນບໍ່ງາມເດີ້. ໂດຍ. ຫຶ? ເຂົ້າທີ່ດິນບໍ່?